รทสชมีคนเห็นภาพว่าไปฉายภาพการหาเสียงบนสะพานพระรามแปดนะครับ การหาเสียงแบบนี้กับสะพานที่สวยงามใครเป็นคนผิด บางคนก็บอกว่ากกตเนี่ยต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้ด้วย ที่อีกเรื่องหนึ่งในการหาเสียงนั่นคือรทสชมีคนเห็นภาพว่าไปฉายภาพการหาเสียงบนสะพานพระรามแปดนะครับเรื่องนี้คนที่ชี้แจงได้สองคนคือ คุณสมชัยศรีสุริยากรอดีตกกตและก็คุณทิพานันนะครับที่เห็นภาพนี้ก็พยายามอธิบายสังคมว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วเขาก็ถามว่าการหาเสียงแบบนี้กับกับกับสะพานที่สวยงามสะพานที่คนผ่านไปผ่านมาแล้วถ่ายรูปเนี่ย ใครเป็นคนผิดบางคนก็บอกว่ากกตเนี่ยต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้ด้วยถ้าไม่จัดการนะนะครับโลกโซเชียลร้อนระอุครับมีผู้ถ่ายภาพสะพานพระรามแปดที่ประดับไฟเป็นข้อความนะหาเสียงของพรรครวมไทยสร้างชาติรทสชครับคือเล่นใหญ่จริงๆนะครับซึ่งมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพร้อมตั้งคำถามว่าเขาสามารถใช้สะพานพระรามแปดในการหาเสียงได้ด้วยเหรอนะครับข้อความบนสะพานเนี่ยก็คือ นะครับยี่สิบสอง เอ็กซ์ ลุงตู่อยู่ต่อนะกายี่สิบสองมั่นคงมั่งคั่ง แล้วก็รวมไทยสร้างชาติยี่สิบสอง เอ็กซ์ นะครับก็คือเครื่องหมายกากบาทนี่แหละ นะครับส่วน คุณทิพนันท์สิริชนะ รองโฆษกประจำสำนักนายกและแกนนำพรรครวมไทยสร้างชาติวันที่แปดพฤษภาคมก็ได้ทวิตข้อความชุดแสงสีเสียงเพื่อหาเสียงของรวมไทยสร้างชาติบนสะพานพระรามแปดครับและมีข้อความนะครับบอกว่าบัตรสีเขียว นะกายี่สิบสองรวมไทยสร้างชาตินะครับเบอร์ยี่สิบสองโดยมีโลโก้ของพรรคติดเอาไว้ด้วยนอกจากนี้ยังมีข้อความว่า ยี่สิบสองลุงตู่อยู่ต่อและข้อความว่ากายี่สิบสอง มั่นคงมั่งคั่งนะครับ นี่คือคุณทิพนันเข้าไปทวิตข้อความโดยไม่ได้รู้สึกว่ามันผิดหรือมันพลาดตรงไหนนะครับพอเห็นแล้วก็ทวิตข้อความตามไป แต่คนหนึ่งที่มาให้ความคิดเห็นในเรื่องนี้นะครับคือคุณสมชัยศรีสุทธิยากรผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อเสรีรวมไทยในเวลานี้และเป็นอดีตกกตด้วยได้โพสต์ข้อความว่าถ้าภาพดังกล่าวเป็นความจริงเนี่ยนะครับ นะถือก็ถือว่าผิดนะครับไอ้ที่ผิดเนี่ยคุณสมชัยบอกว่าหนึ่ง นะครับ มันผิดเพราะว่า ขนาดของป้ายเนี่ยมันใหญ่เกินกว่าที่กกตกำหนดด้วยนะพื้นที่ในการใช้อ่ะโดยขนาดป้ายหาเสียงใหญ่สุดได้แค่หนึ่งเมตรสามสิบคูณสองเมตรสี่สิบห้านะครับ สองสะพานพระรามแปดเป็นทรัพย์สินของราชการมีหน่วยงานราชการดูแลหากมีคำขอ ที่ผิดกฎหมาย หน่วยราชการไม่สามารถอนุมัติได้นะครับและอาจเข้าข่ายการวางตัวไม่เป็นกลางและการใช้ทรัพยากรของรัฐเพื่อสนับสนุนพรรคการเมืองผมว่าเรื่องนี้ ไปถึงชัชชาติเรียบร้อยแล้วนะครับและเดี๋ยวคุณชัชชาติก็คงจะให้คำตอบในเวลาต่อมานะว่าลักลอบใช้ขอไม่ขอหรือยังไงหรือมีมือดีมายิงเลเซอร์จากอีกฝั่งหนึ่ง
นะ
โดยแบบยิงตรงเข้าไปตรงนั้นเองนะครับและยังจับไม่ได้กล้องวงจรปิดเสียแถบนั้นนะครับก็แล้วแต่นะครับหากเป็นการกระทำโดยพลการของเอกชนหน่วยงานราชการที่ดูแลต้องแจ้งความดำเนินคดีนะเพราะถือเป็นเจ้าทุกข์นะครับในคดีฐานบุกรุกสี่หากกกตเห็นแล้วไม่จัดการอันนี้ก็ถือว่ากกตก็ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เดี๋ยวคุณสมชัยแจ้งความมาผิดแน่ๆนะครับกกตเนี่ยนะครับถ้าไม่ทำอะไรนอกจากนี้นายสมชัยยังโพสต์ด้วยว่ายิงเลเซอร์เป็นข้อความหาเสียงบนอาคารหรือทรัพย์สินของราชการเนี่ยผิดไหมตรวจสอบแล้วป้ายดังกล่าวเป็นการยิงเลเซอร์จากพื้นที่สวนสาธารณะครับก็คือยิงจากฝั่งนั่นแหละแล้วยิงขึ้นไปที่สะพานพระรามแปด
อ่า จับไม่ได้ อ่า
โดยพรรคเนี่ยขออนุญาต ใช้สถานที่หาเสียงนะครับแต่ไม่ได้ขออนุญาตการยิงเลเซอร์ข้อความไปที่เสาเสาเสาสะพานพระรามแปดคุณสมชัยตรวจสอบแล้วนะครับปรากฏว่าพรรคเนี่ย รวมไทยสร้างชาติได้ใช้พื้นที่ นะขออนุญาตแล้วในการหาเสียงแต่การยิงเลเซอร์เนี่ยไม่ได้ขอยิงไปโดยพลการแล้วมันก็อาจจะไปเข้าเข้าข้อกฎหมายเรื่องป้ายมันใหญ่เกินแล้วก็ไปใช้พื้นที่ที่ไม่ได้ขออนุญาตในการ ใช้เพื่อเจตนาการหาเสียงด้วยนะตรวจสอบแล้วนะปรากฏ
ครับ
ทำจริงๆมีคนทำและ
อ่า แล้วกล้องเสียอ่า
หาคนทำ
กล้องสรุปเสียไหมกล้อง
ก็ต้องหาใครสักคนนึงแหละในการทำนั่นแหละครับถามว่าผิดไหมกฎหมายเลือกตั้งกำหนดไว้นะครับว่าป้ายเฉพาะป้ายเนี่ยที่คงทนถาวรการยิงเลเซอร์จึงไม่น่าจะผิดอ่าเรื่องป้ายไม่น่าจะผิด อ่าระเบียบการหาเสียงของกกตนะครับเรื่องป้ายนี่คุณสมชัยบอกไม่น่าจะผิดนะฮะเพราะว่าขนาดป้ายที่ชี้แจงไปเนี่ยเป็นป้ายถาวรแต่อันนี้คือป้ายไม่ถาวรอันนี้คือยิงเลเซอร์นะครับต่อไปผมว่าถ้าไม่ผิดเนี่ยเดี๋ยวเลเซอร์ขายดีแน่นอนนะครับคุณเตรียมขายเลย
ไม่ผิด อ่าทำอะไรเลเซอร์อีกแล้ว
นะครับ สองการยิงเลเซอร์ในสถานที่ราชการหน่วยงานราชการเนี่ยเป็นสถานที่ที่ต้องขออนุญาตมิเช่นนั้น เดี๋ยวยิงกันเปรอะแน่นอนนะครับเรื่องนี้ถ้าไม่หยุดยั้งนะเดี๋ยวเปรอะแน่ครับ สามกกต ต้องออกมาให้ความเห็นว่าการใช้เลเซอร์ยิงหาเสียงโฆษณาบนพื้นที่สาธารณะเนี่ยมันทำได้หรือไม่ได้สี่กกตบอกทำได้พรุ่งนี้รวมพรรคเสรีรวมไทยจะไปซื้อเลเซอร์มายิงแบบป้ายไม่ถาวรนะว่าใหญ่ทั้งตึกเลยก็ได้จริงๆอ่ะเบอร์ยี่สิบห้าที่ตึกไทยคู่ฟ้า
อ่า
ผมพูดยาวๆแล้วนะยิงแม่งกันไปเลย
เออดีนะ
ยิง ยิงนะยิงให้เหวงปวดหัวไปเลย
มีกู
แน่
ไอพี่ศรีวันไปไหนอะ นักร้อง
ไม่รู้อ่ะผมว่ามันเป็นเรื่อง
นักร้องประจำค่าย
เรื่องตลกเลยนะ เออถ้าไม่ผิดเพราะว่ามันกำหนดแค่ป้ายถาวรไงแต่ถ้าเกิดรูปแบบที่แบบเป็นการเล่นสีสันทั่วไปเนี่ยแล้วไปยิงในตึกชาวบ้านไปยิงบนตึกราชการไปยิงที่ถนนเนี่ยมันมีนะหลอดไฟทำเป็นชื่อป้ายร้านก็ได้
เออ อ่า
ยิงเข้ามาที่พื้นเป็นโลโก้ร้านเลยนะอาจจะยิงเข้ามาเป็นรวมไทยสร้างชาติเบอร์ยี่สิบสอง
เรื่อง เรื่องนี้ที่จริงพี่ศรีไม่น่าพลาด
เดี๋ยวมา แป๊บเดียว เดี๋ยวคนถามมานานต้องรีบมา
อ๋อเออพี่ศรีไม่พลาดนะเรื่องอย่างเงี้ย
กับ นี่งานเข้ากกตเป็นชุดเลยนะ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์